ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่อง YouTube สมพาน สัตยาวันอีกวันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะ เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นเรือนะครับ จะเดินทางไปเที่ยวเอเชียทีคหน่อยนะครับวันนี้ ไปดูบรรยากาศ ในเดือนพฤศจิกายน 2568 เพราะว่าไม่ได้ไปนานแล้วนะเอเชียทีควันนี้ไปเดินเล่นนิดนึงครับ ไปดูว่ายังมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะอยู่หรือไม่นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่ต้องการเดินทางไปทางเรือจากไอคอนสยามก็ ขึ้นเรือที่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับ เดินมาขวาสุดเลยแล้วก็เราจะไปรอเรือเอเชียทีคกันที่ท่าเรือสาทรนะ ท่าเรือจากไอคอนสยามไปสาทรก็ 8 บาทนะครับต่อหนึ่งท่าน แล้วจากสาทรไปเอเชียทีคก็จะมีเรือฟรีของเอเชียทีคนะครับ ให้บริการอยู่ 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 30 นาทีนะสำหรับเรือฟรีจาก เอเชียทีค เดี๋ยวไปดูหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้ไปนานแล้วนะครับเอเชียทีคตอนนี้ก็มี ไดโนเสาร์ให้เราชมเพิ่มเติมด้วยนะ สำหรับ Jurassic World Experience นะครับอยู่ที่เอเชียทีคนี่แหละ แต่วันนี้คงจะไม่ได้พาเข้านะครับ อาจจะพาดูโซนฟรีด้านนอกนะ เพราะว่าถ้าจะเข้า ในงาน Jurassic World ก็ต้องมีค่าตั๋วนะครับ ประมาณ 700-800 นะครับต่อหนึ่งท่าน วันนี้เราไป 3 คนก็ น่าจะเยอะอยู่นะ แต่เราไปค่ำแล้วนะครับ ก็เลยจะไม่มีเวลาพอนะครับวันนี้ ตอนนี้เราจะถึงท่าเรือสาทรเดี๋ยวไปรอเรืออีก ต่อหนึ่งนะครับ เป็นเรือฟรีของเอเชียทีคนี่แหละ มารับเราที่นี่นะครับ นี่มาแล้วครับ เป็นเรือให้บริการฟรีจากเอเชียทีคนะ มีให้บริการ 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ นี่ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์เรียบร้อยนะครับ เข้ามานักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ เยอะอยู่นะครับ ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ วันนี้ผมก็รับประทานอาหารมาจากไอคอนสยามเรียบร้อยนะครับ ก็ เพราะว่าเข้ามาที่นี่ก็เป็นดินแดนของนักท่องเที่ยวนะ เราต้องเข้าใจว่า อาหารที่นี่จะแพงกว่าข้างนอกนะครับ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะสำหรับ เดือนพฤศจิกายน 2568 ไม่ได้มาเป็นปีแล้วครับมาเก็บบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูเดินเล่นรอบๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปดู โซนไดโนเสาร์ที่เขาเปิดใหม่นะ The Jurassic World The Experience นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะพาเด็กๆมาเที่ยวก็สามารถพามาได้นะครับ แต่ต้องมีค่าตั๋วเข้านะประมาณ 700-800 นะครับแล้วแต่โปรโมชั่นนะ700กว่าบาทอยู่แล้วแหละสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ก็จะมีเกมให้เล่นอยู่ด้านในนะแต่ก็จะมีโซนเดินเล่นฟรีอยู่ด้านนอกด้วยเดี๋ยววันนี้พาไปดูด้วยนะครับอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่บรรยากาศของเอเชียทีคเดือนพฤศจิกายน 2568 มาถ่ายก่อนงานลอยกระทงนะครับวันนี้ เดี๋ยวน่าจะมีงานลอยกระทงที่นี่แหละวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับปี 2568 ถือว่านักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่ครับ ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาตินี่แหละนะ ชาวไทยเห็นมีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ครึ่งๆก็แล้วกันเนาะสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ข้างในก็จะมีร้านค้าให้บริการอยู่มากมายนะครับทั้งร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับแล้วก็ร้านค้า ที่มาเช่าพื้นที่ขายของอยู่ด้านใน รวมทั้งเอเชียทิกสกายนะครับชิงช้าสวรรค์ยักษ์ก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับทางด้านโน้น หลังจากเราไม่ได้มาเป็นน่าจะปีกว่าแล้วมั้ง นี่นะครับบรรยากาศทั่วๆไปก็สามารถมาเดินเล่นได้นะครับ มีร้านให้ช้อปปิ้งอยู่ เยอะอยู่นะทั้งร้านเสื้อผ้าร้านของที่ระลึกร้านขนมต่างๆนะครับ นักท่องเที่ยวเขาชอบมาเที่ยวเหมือนกันนะชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยวที่เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์นะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละ เดินเล่นทั่วทั้ง โซนก็จะมีทั้งของโซนของเล่นโซน ร้านอาหารนะครับแล้วก็ขายของขายเสื้อผ้าต่างๆนะครับ เยอะอยู่เยอะอยู่ ยังถือว่าคึกคักใช้ได้นะครับสำหรับเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูโซนที่เขาเปิดใหม่ด้วยนะเป็นโซนไดโนเสาร์นะครับ Jurassic World Experience นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูเอเชียทีคสกายก่อนนะ ชิงช้าสวรรค์ยักษ์นี่แหละที่เด่นเป็นสง่าเวลาใครที่ ผ่านมาแถวๆนี้ก็จะมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับสำหรับ เอเชียทีคสกาย วันนี้พาเด็กมาด้วย2คนนะเดี๋ยวให้เด็กขึ้นไปนะครับผมคงไม่ได้ขึ้นนะครับวันนี้ มาเก็บบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยได้เดินทางมานะ ก็มาเก็บภาพมาฝากนะครับว่ายังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่หรือไม่แล้วก็ยังคึกคักอยู่หรือไม่นะครับสำหรับเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์นะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพมหานครนี่แหละ นี่โซนร้านค้าก็มีนักท่องเที่ยวมี คนมาซื้อของเยอะอยู่นะครับ แต่ส่วนมากคนที่มาซื้อของก็เป็นชาวต่างชาตินี่แหละนะ ร้านค้าร้านอาหารก็มีให้บริการนะครับ ราคาก็อาจจะแพงกว่าด้านนอก ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างให้นะครับสำหรับ อาหารที่ ง่ายๆเนาะสำหรับมะพร้าว1ลูกแบบนี้นะ ข้างในนี่ก็จะ ประมาณ80 บาทนะครับแล้วก็เครื่องดื่ม ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ขวดเล็กก็ข้างนอกก็ 30-40 นะ ข้างใน 120 นะครับถ้าเป็นขวดใหญ่ก็ 150 นะครับ <laughs> สำหรับราคาอาหาร น้ำดื่มก็ขวดเล็กก็ประมาณ 25 บาทครับ แต่ก็จะมีโซนเป็นศูนย์อาหารอยู่นะครับศูนย์อาหารที่ให้บริการอยู่ใน เอเชียทีคนี่แหละแล้วก็จะมีร้านสะดวกซื้อนะ เป็นของบิ๊กซีมั้งครับที่มาเปิดให้บริการอยู่ เมื่อก่อนเห็นมีตู้อัตโนมัติของ 7-Eleven อยู่ด้วยนะ แต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศทั่วๆไปสักเล็กน้อยก่อนนะครับวันนี้ กับเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนท์ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา กรุงเทพมหานครครับ ตอนนี้เดินมาที่เอเชียทีคสกายนะครับ ชิงช้าสวรรค์ยักษ์ของเอเชียทีคนี่แหละ ส่งเด็กขึ้นไป2คนนะครับวันนี้ ผมไม่กล้าขึ้นนะ ไม่ใช่ไม่กล้าขึ้นหรอกก็ยังไม่อยากขึ้นนะครับวันนี้ นี่ ค่าบัตร สำหรับเครื่องเล่นนะครับ600 บาทนะครับเนี่ยต่อ1ท่าน ก็ถ้าขึ้นไปก็รับมองเห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งตลอด แนวเลยนะครับ แล้วก็ มุมสูง ของที่นี่นะครับ เป็นชิงช้าสวรรค์ยักษ์ของเอเชียทีคนี่แหละ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวให้เด็กถ่ายภาพลงให้ดูนะครับว่าด้านบนเป็นอย่างไรนะ สำหรับ เอเชียทีคสกายตรงนี้
มึงถ่ายเห็นกูทำไมเราเฮ้ย มาแล้ว เจ้าตูดอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเอาใจพี่ โอ้โห
สูงจัง
กูไม่อยากมองนาง เฮ้ยมึงยืนข้างไหมเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
เออ
ไม่สูงที่หมาย
เหี้ย
ตอนลงไง
เอ้ยถึงยอดละ
โอ้ย ไม่
เออเชียร์โย
ไม่นะ
ดูยอดเขาอยู่ตรงนี้นะ
ไม่
เมื่อสักครู่ก็ให้เด็กถ่ายภาพลงมานะครับจากด้านบน เดี๋ยวเราเดินเล่นต่อนะครับ เดี๋ยวไปที่ The Jurassic World The Experience นะครับ Jurassic World The Experience นะครับ สามารถพาเด็กๆมาเที่ยวได้นะ มีจำลองให้เราเข้าไปในดินแดนไดโนเสาร์นะครับ แต่ถ้าจะเข้าไปข้างในก็จะมีค่าตั๋วนะครับ ค่าตั๋วเข้า 700 กว่าบาทสำหรับผู้ใหญ่นะ ถ้าเป็นเด็กก็ประมาณ 500-600 ประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าเรา ก็อยากเดินเล่นอยู่ด้านนอกก็ได้นะครับ มีโซนให้เดินเล่น แล้วก็นั่งพักผ่อนได้ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยนะครับวันนี้ เรามาดึกแล้วแหละ ตอนนี้เกือบ3 ทุ่มแล้วนะ ไม่น่าจะมีเวลาเข้าไปเล่นเกมด้านในแล้วนะครับสำหรับวันนี้ นี่นะครับ โซนลิฟต์เข้าก็อลังการแล้วนะ เป็นน้ำตกยักษ์นะครับ ลิฟต์นะครับตรงนี้เราต้องขึ้นไปชั้น2 ตอนนี้เข้ามาในลิฟต์ พอเข้ามาโซนนี้บรรยากาศของลาวาแบบนี้ความร้อนปะทะหน้าเราเข้ามาเลยนะครับ อยู่ในลิฟต์ตอนนี้ นี่เราเข้ามาดินแดนไดโนเสาร์แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราออกไปนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็สามารถซื้อตั๋วเข้าไปเล่นเกมกับทางผู้จัดเขาได้ด้วยนะ แต่เราเดินเล่นด้านนอกก่อนนะครับสำหรับคืนนี้นะ เพราะว่าเกือบ3 ทุ่มแล้วครับตอนนี้ รอบสุดท้ายเขาเปิดให้เข้า3 ทุ่มตรงนะครับ เขาจะปิด4 ทุ่ม โซนเดินเล่นด้านนอกก็จะจัดโซนเหมือนกับ อยู่ในบรรยากาศของ ดินแดนไดโนเสาร์โบราณนี่แหละครับ มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่คอยาวต้อนรับอยู่เราอยู่ตรงนี้ด้วย
ไอโนขึ้นครับ ขึ้นนะ
ก็ถือว่าสวยอยู่นะสำหรับ ดินแดนไดโนเสาร์ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่อยากซื้อตั๋วเข้าก็สามารถมาเดินเล่นได้นะครับ มีโซนเดินเล่นฟรีเยอะอยู่ แต่ถ้าอยากสนุกตื่นเต้นแล้วก็เต็มรูปแบบก็ต้องซื้อตั๋วเข้านะครับ เครื่องเล่นตรงนี้เขายังไม่เปิดนะ น่าจะ มีการเพิ่มเครื่องเล่นอีกนะครับสำหรับ เอเชียทีค เดอะรีเวอร์ฟรอนต์ วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศของเดือนพฤศจิกายน 2568 มาฝากเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มานานนะ เป็นปีแล้วนะครับสำหรับเอเชียทีควันนี้ก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง มาดูว่ายังมีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเดินเล่นที่นี่สักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะลาเพื่อนๆพี่ๆน้องเลยนะ เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ วันนี้กับผมสมพาน สัตยาวันนะครับ ทิ้งภาพในช่วงท้ายนะครับ อาจจะยาวนิดนึง แต่ผมจะลาเพื่อนๆพี่ๆก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะ วันนี้ ลากันที่เอเชียทีคเดอะรีเวอร์ฟรอนท์ครับ อยู่ในเขตกรุงเทพนะครับ ยังไม่ได้ออกต่างจังหวัด พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ไหนโน่ลอง
โอเคครับ
ไปไหน